เขินเลย โดมเอาด้วย แซวรักครั้งใหม่พลอย ช่วงนี้อินเลิฟนะ เปิดตัวแล้วโดนแซวกระจายไปเลยสิคะ สำหรับคู่ของนางเอกสาวพลอยเชอร์มานและแรปเปอร์หนุ่มโต้ง 2P รวมไปถึงด้านอดีตหวานใจที่เปลี่ยนมาเป็นพี่ชายที่รักอย่างหนุ่มโดมปกรณ์ลำก็ยังไม่วายร่วมขบวนแซวกับเขาด้วย โดยล่าสุดขณะที่กำลังเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หนุ่มโดมก็ได้เผยภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว ทางด้านพลอยเชอร์มานก็ได้เข้าไปคอมเมนต์แซวว่าเท่มากพี่ ก่อนที่ต่อมาทางหนุ่มโดมจะแซวกลับชวนเขินว่าน้องสาว in love นะจ๊ะช่วงนี้ งานนี้ทำเอาสาวพลอยถึงขั้นตอบกลับบ่งบอกอาการเคอะเขินแบบสุดฤทธิ์ว่ากราฟ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintinie.com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ